ห้า ผาลุสะพละทายกะเถราปทาน ประวัติในอดีตชาติของพระผาลุสะพละทายกะเถระ พระผารุสะพละทายกะเถระ เมื่อจะประกาศประวัติในอดีตชาติของตนจึงกล่าวว่า ยี่สิบหก ข้าพเจ้าเห็นพระสัมมาสัมพุทธเจ้า ผู้มีพระฉวีวรรณดั่งทองคำ ผู้สมควรรับเครื่องบูชา เสด็จดำเนินอยู่ที่ถนน จึงได้ถวายผลมะปรางแด่พระองค์ ยี่สิบเจ็ด ในกัปที่เก้าสิบเอ็ดนับจากกัปนี้ไป ข้าพเจ้าได้ถวายผลไม้ไว้ในครั้งนั้น จึงไม่รู้จักทุคติเลย นี้เป็นผลแห่งการถวายผลไม้ ยี่สิบแปด กิเลสทั้งหลายของข้าพเจ้าก็เผาได้แล้ว ภพทั้งปวงข้าพเจ้าก็ถอนได้แล้ว ข้าพเจ้าตัดกิเลสเครื่องผูกพันได้แล้ว อยู่อย่างผู้ไม่มีอาสวะ ดุจพญาช้างตัดเครื่องพันธนาการได้แล้ว อยู่อย่างอิสระ ยี่สิบเก้า การที่ข้าพเจ้าได้มาในสำนักของพระพุทธเจ้า เป็นการมาดีแล้วโดยแท้ วิชาสามข้าพเจ้าได้บรรลุแล้วโดยลำดับ คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้าข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้ว สามสิบ คุณวิเศษเหล่านี้คือปฏิสัมภิทาสี่ วิโมกข์แปด และอภิญญาหก ข้าพเจ้าได้ทำให้แจ้งแล้ว คำสั่งสอนของพระพุทธเจ้า ข้าพเจ้าได้ทำสำเร็จแล้วดังนี้แล ได้ทราบว่า ท่านพระผารุสะพละทายกะเถระได้พาสิทธิคาถาเหล่านี้ ด้วยประการฉนี้ ผารุสะพละทายกะเถราปทานที่ห้าจบ